เอาเอาเด่นน้ำนองแห้งๆ ถุงเงินถุงเงินมาแล้วจ้าค่ะแล้ว สุดหล่อมาแล้วอย่าเล่นน้องแห้งลูก ชูกา โอ้ยจะเป็นมัว ไหน อย่าเล่นแห้งน้องมาเล่นน้ำเนี้ย นู่นเนี่ยเนี่ย เซฮัลโหล อ่ะเซฮัลโหล <laughs> ถึงเงินน่ารักจังเลยกำลังเป็นวาว กำลังผัดขน <laughs> ไหนไหน กำลังท้องนะคะน้องตัวนี้กำลังท้องค่ะ เอาเอาขาบยังไปแล้วนั่งอ่ะนะ มุนแหง หาแต่นั้นเหรียญจะครบคอน้อง ถุงเงิน ถุงเงิน อย่าเล่นดื้อโอ้ยหนอ เล่นกับน้องแห้งๆหรอกมาหนีละ ไปกินยังน่ะนั่นตัวตีบตัวแดนแค่นั้นนะ มาเร็วเร็วมาเล่นพี่มาเล่นพี่ เอาเอาแต่ละตัวมีแต่ดื้อๆมึนๆนั่นนั่น ทะเลาะกันแล้วอ่ะอ่ะอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้ามเอง ข้ามเองข้ามเอง อ่ะอ่ะอ่ะเร็ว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  เล่นยังนังอ่ะนั่น <laughs> นางเหียน นางเหียนเหียนเนี่ยเนี่ย อืมได้โมถุงเงิน เฮ้ยชูกะ ชูกะ กินยังนั่น <laughs> ถุงเงินน่ารักจังเลยสุดหล่อ สุดหล่อน่ารักจังเลยครับ <laughs> ถุงเงินมึงอันบักชูกะมึงกินยังฮะกินยังสกปรกฮะ นิสัยว่าดีไอ้อันนี้ ไหนไหนไหน ว่าออกกำลังกายกัน ยกขากัน ไหนไหนหาแต่แนวเรียนกินอันนั้นอันนี้สกปรกเดี๋ยวก็ ป่วย เบิ้ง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 เขาแกล้งน้องเนี่ย เด่นแห้งๆน้องไปดีแล้ว มาแม่ออกมาแม่ ออกมา เร็วเร็วมาดิ เอื้อนเอื้อน แข็งแรงเลยไปน้องนี่ สาวน้อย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 